มากันที่จังหวัดราชบุรีค่ะ เกือบชวดรางวัลที่2นะคะสองสามีภรรยาที่ขายปลาหมึกย่างขนเงินนับแสนบาทค่ะ ถวายอาตี๋สำเภาทองไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์พร้อมทั้งโชว์สลากนะคะว่าถูกรางวัลเลขท้าย2ตัวค่ะ ทางผู้สื่อข่าวนะคะก็รายงานว่าคุณน้อยพร้อมด้วยคุณแอฟสองสามีภรรยาจังหวัดราชบุรี ซึ่งมีอาชีพขายปลาหมึกย่างแผงลอยนะคะ ได้นำเงินสดจำนวน 150,000 บาท พร้อมทั้งประทัดจำนวน 40,000 นัด มาถวายต่อรูปปั้นอาตี๋สำเภาทอง ที่อยู่ภายในศาลาไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์วัดใหม่ 40,000 ตำบล 40,000 อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีค่ะ เพื่อเป็นการแก้บนนะคะที่ตนทั้งสองคนได้มาจุดธูปขอพรจากอาตี๋สำเภาทอง ว่าถ้าถูกรางวัลใหญ่จะนำเงินก้อนไปร่วมสร้างศาลาประดิษฐานอาตี๋สำเภาทองหลังใหม่ พร้อมทั้งจุดประทัด 40,000 นัดมาจุดถวาย ซึ่งหลังจากผลประกาศรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 31 สิงหาคม 2563 นั้นออก ตนก็ได้รับโชคถูกรางวัลก้อนใหญ่ พร้อมทั้ง2คนนะคะก็ได้โชว์สลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 89 อีกจำนวนหลายใบค่ะ ซึ่งถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวเช่นเดียวกัน โดยสลากชุดดังกล่าวนั้นตนเองก็ลืมซุกเอาไว้ใต้แผงที่จำหน่ายปลาหมึกย่างค่ะ แต่ว่าโชคดีนะคะที่ไม่หล่นหายไปไหนค่ะ และในวันนี้นะคะตนทั้งสองคนก็ได้นำเงินสดจำนวน 150,000 บาทนั้น ที่ได้ไปร่วมกับเพื่อนๆนำมาถวายต่ออาตี๋สำเภาทอง โดยมอบให้กับนายพวัฒน์ประมงกิจ ซึ่งเป็นอาจารย์สินแส เป็นตัวแทนของเทพเจ้าอาตี๋สำเภาทอง มามอบให้กับทางเจ้าอาวาสวัดใหม่ 40,000 ในการสมทบทุนสร้างอาคารที่ประดิษฐานอาตี๋สำเภาทองหลังใหม่ พร้อมทั้งได้นำประทัดจำนวน 40,000 นัด ไปจุดถวายตามคำที่ได้บนบานศาลกล่าวเอาไว้ค่ะ
สนับสนุนโดยสารแดงบีเฮิร์บ